เอานะครับพี่น้องครับวันนี้ก็จะได้มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าทำไม คนเราทุกวันนี้มันถึงได้มีแต่ความทุกข์ ความร้อนรนความทุกข์ทนต่างๆนะครับ หลับก็ไม่ชื่นตื่นก็ไม่สุขเต็มไปด้วยความทุกข์อยู่ตลอดทั้งวัน มันก็ไม่มีเรื่องอะไรมากดอกครับพี่น้องครับก็เรื่องหาอยู่หากินเรื่องปากเรื่องท้องกันนี่แหละครับเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยก็อีกอย่างหนึ่ง ที่มันพัวพันเป็นพันธนาการอยู่กับชีวิตของคนเราก่อให้เกิดความทุกข์ ก่อให้เกิดความเดือดร้อนก่อให้เกิดความร้อนรนก่อให้เกิดปัญหาสภาวะของการอยู่ยากกินยากกันอยู่ทุกวันนี้ครับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหันไปทางหน้าหันไปทางหลังได้ครับพี่น้องซ้ายขวา ก็มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนอยู่ตลอดเวลามันเป็นเพราะอะไรวันนี้เราจะได้มาคุยกันเล่าสู่กันฟังพี่น้อง เรื่องปากเรื่องท้องครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้คนเราทุกคนนะครับพี่น้องดิ้นรนแสวงหาครับทะยานอยากก็เพื่อปากเพื่อท้อง ที่เราเรียกกันว่าหากินนี่แหละครับพี่น้องครับหรือว่าทำมาหากินหรือทำมาก็เพื่อหากินครับพี่น้องครับแต่กินอย่างไร ที่จะไม่เกิดทุกข์เกิดโทษใจภายหลังจริงๆแล้วเด็กครับพี่น้องครับท้องของเรานี่มันมีระบบอัตโนมัติของมันอยู่เด็กครับคืออะไรก็ได้พี่น้องที่ใส่ลงไปแล้ว มันรับได้หมดไม่เคยมีบ่นไม่เคยมีเลือกสังเกตดูได้ครับเวลามันหิวขึ้นมา พอเรานะครับพี่น้องเข้าไปปรุงความคิดขึ้นนึกถึงอาหารอย่างนั้นนึกถึงอาหารอย่างนี้สีสันรสชาติหอมท้องร้องจวดจวดจวดน้ำลายไหลแตกสะว่ากันเป็นฟองเดี๋ยวจะเห็นได้ว่าพี่น้องครับ พี่น้องเอ้ยความหิวทวีความรุนแรงมากขึ้นทันทีและถ้าเรานี่ปรุงต่อไปอีกนะครับพี่น้องจะเห็นความทะยานอยากในการแสวงหากิน ที่ผลักดันอยู่ภายในจนต้องแสวงหาจนเกิดค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยครับแต่ทว่าพี่น้องพอมันหิวขึ้นมานี่ครับ เราก็ไม่ต้องไปปรุงต่อนึกเสียว่าอะไรก็ได้ให้มันนักท้องกินแบบตะเคนะครับโยนไอ้หาไปมันก็กินฝากระป๋องไม่ได้เปิดฝามันก็อ้าปากกลืนเข้าไปกินเข้าไปนักท้องไม่หิวครับอิ่มแล้วเดี๋ยวก็หิวใหม่ ถ่ายแล้วเดี๋ยวก็กินอีกกินเข้าไปก็ถ่ายออกอีกการกินก็เท่านั้นแหละครับพี่น้องครับ ความหิวก็มีแค่นั้นพี่น้องอิ่มแล้วก็หิวใหม่อิ่มแล้วก็หิวใหม่อิ่มไม่จริงหิวไม่จริงพี่น้องเพราะฉะนั้นครับ อะไรก็ได้ไม่ต้องไปปรุงแต่งอาหารการกินมากจ่ายมากจ่ายน้อยก็แค่อิ่มได้ครับพี่น้องผ่านไปแต่ละมื้อเท่านั้นเอง ครับพี่น้องบางคนพอหิวขึ้นมาปรุงเต็มที่พอไปถึงตลาดเจอนั่นเจอนี่ก็ซื้อหมดซื้อทุกอย่างที่อยากกินเห็นหน้ากันซ้ายอันขวาอันนั้นส่งกลิ่นหอมมาก็ซื้อตะพื้ตะพือจ่ายหิวสองขังบางคนไป ถือไม่พอครับต้องฝากไว้ก็ร้านก่อนเดี๋ยวจะย้อนกลับมาเอาคืนว่างี้ แต่พอเอาเขาจริงๆพี่น้องกินได้แค่อิ่มที่เหลือกินไม่ไหวครับนั่งดูมองตาปลอกปลอกปลอกไม่น่าซื้อมามากเลยกินไม่หมดจ้อยจะทำยังไงทิ้งไว้ก็เน่าบูดทิ้ง นั่งเสียดายของนั่งเสียดายเงินครับตอนซื้อไม่คิดครับ คิดแต่เรื่องหิวคิดแต่เรื่องอยากกินครับกินเข้าไปได้แค่จานสองจานอิ่มจ้อยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับนึกแต่ว่า ไม่น่าซื้อมาเยอะเลยกินไม่หมดเสียดายตังค์จักจะทำยังไงตังค์ไปอยู่กับแม่ค้าแล้วเนี่ยทีนี้ เสียเงินไปโดยใช้เหตุพี่น้องครับเงินในกระเป๋าก็ร่อยหรอนึกถึงที่ไรเสียดายทุกทีเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เวลามันหิวขึ้นมาอย่าไปปรุงความคิดบอกกับมันลงไปเลยว่า หิวก็แค่กินกินก็แค่อิ่มอิ่มก็แค่จ่ายครับพี่น้องจ่ายก็ให้ได้มา อะไรก็ได้ครับจ่ายแล้วไม่เปลืองนักท้องไม่หิวคนอื่นเขาจะกินอะไรยังไงช่างเขาเธออย่าไปวุ่นวายกับเขาเลยอย่าไปปรุงความหิวตามเขาอย่าไปหิวตามเขา อย่าไปมัวห่วงความมีหน้ามีตาครับซื้อมาตะพื้ตะพือฉันกินอย่างนั้นฉันกินอย่างนี้ ไปเล่าคนอื่นเขาฟังวันนั้นกินอันนั้นวันนี้กินอันนี้แต่ของนั่งทุกข์ไอ้ความมีหน้ามีตานี่แหละมันพาจนมามากแล้ว ประหยัดเอาไว้ได้ครับพี่น้องเผื่อมือต่อไปในวันข้างหน้าไม่ใช่ตะบี้ตะบันกินเอาแต่มือนี้วันนี้อย่างเดียวได้พี่น้องเดี๋ยวมันจะไปไม่รอด หิวก็แค่กินกินก็แค่อิ่มอิ่มก็แค่ถ่ายใจก็แค่ให้ได้มานึกเอาไว้แบบนี้เดี๋ยวกลายเป็นเศรษฐีมันประหยัดตังค์มันไม่ต้องจ่ายมาก มันจะได้มีเงินเก็บเด้งไปตลาดพักริมรั้วแตงกวาหลังบ้าน นะพักคะน้าข้างบ้าน ปลูกเอาไว้ อายุหากินผักบุ้งริมคลองผักชะบัวผักอะไรเนี่ย กินง่ายๆอยู่ง่ายๆแบบเรียบง่ายเอา กินอะไรก็กินได้ไม่ต้องบ่น กินแค่ทนต่อสังขารอาการหิวกินแค่ผ่านแต่ละมื้อที่รอคิวครับพี่น้องเดี๋ยวก็หิวขึ้นมาใหม่ไม่อิ่มจริง พี่น้องครับกินไม่ติดในรสชาติอาหารลักกินแค่นักท้องเขาไว้ไม่ให้หิว กินไปเถอะบอกเอาไว้เป็นใบปลิวพี่น้องเดี๋ยวก็หิวต้องกินใหม่ถ่ายออกคืน ครับเพื่อเอาไว้มื้อต่อไปวันข้างหน้ากว่าที่ร่างกายกายาจะดับสูญ อย่ามัวห่วงแต่การกินทวีคูณพี่น้องครับมันจะสูญแสนสิ้นเปลืองเรื่องเงินทอง ครับรู้จักกินรู้จักใช้ให้ประหยัดไม่อัตคัดไม่ขัดสนไม่หม่นหมองพี่น้องครับแบ่งทำบุญสร้างสุนทานเป็นพานรองเพื่อแสงส่องสู่นิพพานไม่นานเอ่ย กลวน เพราะเจนกเด้ การอยู่คนเราก็เหมือนกันครับ เมื่อกี้ว่ากันในเรื่องการกินเนาะทีนี้มาว่ากันเรื่องการอยู่ คนเราทุกวันนี้ดีแต่ปรุงแต่งแข่งกันว่าข้ามีข้ามีกว่าอะไรทำนองนี้นะครับพี่น้องครับทองปลอมก็ยอมใส่ นะว่าเขาไม่รู้ว่าได้ใส่ทอง ติดอยู่กับวัตถุนั่นแหละนิยม อย่างไหนมาอย่างไหนมีเอามดตะพืชมดครับบางคนเสื้อผ้าเนี่ยเฉพาะเสื้อผ้าอย่างเดียวไม่รู้เท่าไหร่ เต็มตู้ไปหมดบางคน2 ตู้3 ตู้ ของเก่ามีอยู่มันก็ยังไม่เก่าก็เห็นอันใหม่ก็ซื้อไหมยัดใส่ตู้ไว้เต็มไปหมดขี้เกียจซัก ใส่ก็แค่ปกปิดร่างกายพี่น้องครับกันลมกันแดดปกปิดความอายสบายเนื้อสบายตัวไม่ใช่ใส่โชว์ใส่อวดรุ่นนี่ยี่ห้อนั่นมันสิ้นเปลือง ตัวละ99 บาท29 บาท199 บาทใส่ไม่ได้ต้องใส่ที่400 500เป็นพันโอ้ยมันจะอะไรกันนักกันหนา เดี๋ยวมันก็เก่า ใส่แบบนี้ไม่ได้ใครเห็นเดี๋ยวดูถูกก็แค่ใส่ทำงานใส่พักผ่อนพี่น้องใส่นอนก็เท่านั้นไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากไปกว่านี้ อะไรก็ได้ครับที่ใส่แล้วมันไม่ลำบากเงินในกระเป๋า บางคนนะครับพี่น้องเครื่องสำอางเต็มไปหมดเด็กครับพี่น้องอาบน้ำที กว่าจะไปไหนมาไหนได้เนี่ยนั่งแช่ อยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งเป็นชั่วโมง ต้องปัดมัดคลาก่อนต้องรองพื้นก่อนนวดหน้าก่อนดัดขนตาก่อน เขียนคิ้วก่อนทาปากก่อนโอ้ยอีรงตุงนั่งไปหมดยิบซ้ายยิบขวาส่องไปส่องมาส่องหน้าส่องหลัง ครับพี่น้องตอนเกิดมามันก็สมบูรณ์ครบถ้วนในสัดส่วนตามธรรมชาติอยู่แล้วแต่งมากเกินไปเลยกลายเป็นตัวประหลาดเพิ่มความอุบาทว์หลงโลกนิยมนะพี่น้องบางคนเด้อครับ อายุ60 70 80 ปีดึงหน้าดึงตา ดึงทางซ้ายดึงทางขวาดึงทางหน้าดึงข้างหลังดึงข้างบนดึงข้างล่างข้างไปอยู่ไทยๆน้องพี่น้อง แต่งหน้าดึงหน้าหนาซะจนไม่รู้ว่ามาจากดาวดวงไหนแต่งจนไม่ดูสารรูปตัวเองมันมัวห่วงมัวยึดอยู่ได้ มัวแต่หลงโลกนิยมว่าสวยมันก็แค่ร่างกายที่เสื่อมตามสภาพนะพี่น้องครับเอ้ยจะแต่งแค่ไหนมันก็ปกปิดความจริงไม่ได้ดอกธรรมชาติที่มีนะ มันดีที่สุดแล้วครับไม่ต้องไปแต่งซะจนน่ากลัวเด็กเห็นก็ร้องไห้โผล่มาจากหลุมไหนเว้ยเด็กน้อยมันนึกว่าจะผีโผล่ออกมาอาบน้ำอาบท่าธรรมดาทาแป้ง เด็กครับพี่น้องแต่งแต่พอดีไม่ต้องไปมีความปรุงแต่งอะไรให้มากสิ้นเปลืองเปล่าๆพี่น้องเครื่องสำอางราคาถูกหรือแพง ก็แค่แต่งแล้วก็ล้างออกล้างทิ้ง ตลอด บางคนเด็กครับพี่น้องค่าเครื่องสำอางเดือนหนึ่งหลายพันบาทแล้วไม่ต้องทำอะไร ทำงานได้มาก็จ่ายค่าเครื่องสำอางหมดแล้วก็บ่นไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินเก็บ พลิกใหม่ครับพี่น้องครับพลิกด้านใหม่ความสวยความงามมันอยู่ที่ภายใน ไม่ใช่เอาแต่ภายนอกมาหลอกกันคำพูดที่ว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนั่นนะเขาหมายถึงแต่งอุปนิสัยได้ครับพี่น้องแต่งความประพฤติ ไม่ใช่แต่งหน้าทาปากและไอ้ที่ว่าไก่งามเพราะขนนะเห็นไหมว่าไก่เอ่ยนกเอ่ย เป็ดเอ่ยเหล่านี้ มันควทำความสะอาดขนของมันเก่งไม่ให้ขนของมันสกปรกรกรุงรังไม่ใช่มันมานั่งทาปากทาแป้งแต่งขนดัดคิ้วขนตางอนเข้าใจสมัยเด้อพี่น้องเด้อ ไก่งามเพราะขนนี่มันหมายถึงมันรู้จักทำความสะอาดขนของมันดี นะพี่น้องครับคนงามเพราะแต่งนะหมายถึงแต่งอุปนิสัย แต่งความประพฤติเด็กครับพี่น้องไม่ใช่แต่งหน้าทาปาก เดี๋ยวมันจะเข้าลักษณะที่ว่าไก่สวยเพราะขนคนอุบาทเพราะแต่งได้ครับพี่น้องเป็นยังไงล่ะทีนี้เป็นอย่างนี้จะบอกให้ฟัง ไก่ตัวไหนขนสวยนะลักษณะดีนี่เขาจะไปเป็นไก่ตีไก่ชนทั้งนั้นเจ็บเนื้อเจ็บตัวโดนเย็บหน้าทาปากเอ้ยโดนเย็บหน้าเย็บปากเด้อพี่น้องพูดผิดเนาะ ส่วนคนอุบาทเพราะแต่งก็คือมันแต่งจนเกินดีเด้อครับพี่น้องแต่งจนเกินดีแต่งจนเป็นผีตาขนแต่งจนเกินงามนั่นแล้ว งามแต่ภายนอกนะครับไม่ได้งามภายในมันเป็นงามปลอมๆพี่น้องครับงามเสียรสชาติ ที่เขาบอกว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอมก็คือแต่งแต่รูปให้มันดูสวยแต่พอคบด้วยคุยด้วยนิสัยแย่อะไรทำนองนี้แหละครับพี่น้อง ครับแยกแยะให้ออกแต่งอย่างไรมีทุกข์ไม่มันถึงจะไม่มีทุกข์นะไม่สิ้นเปลืองปรุงแต่งมากไปมันก็กลายเป็นทุกข์ตีกลับเด้อพี่น้องเด้อเอาแต่พองามธรรมชาติธรรมชาติก็พออาบน้ำ ทาแป้งแต่พอดีพอดี ครับพี่น้องมันจะแต่งอะไรกันนักกันหนาก็อีแค่สังขาราไม่เที่ยงหนอมีแต่วันที่จะเสื่อมชรารอส่งกลับหอสู่เมรุบรรจุโรงพี่น้องครับปลงเสียเถอะ เดี๋ยวพวกเขาก็เผาทิ้งร่างแน่นิ่งบนกองไฟที่ลุกโหมเหลือขี้เถ้าเผาเอาไว้ให้เชยชม แม้แต่ดมก็ไม่อยากลำบากจริงครับพี่น้องบางคนแต่งหน้าละไม้คล้ายๆศพ หลายคนพบพาอกสั่นขวัญแตกหนีเข้าไปใกล้พอได้รู้ดูอีกที คนหรือผีที่ปรากฏ สลดใจครับทั้งทาแป้งแต่งและปัดมาสคาร่า ดัดขนตาเขียนขอบคิ้วงิ้วโรงไหนทาปากแดงครับแก้มชมพูดูสะใจ ครับพี่น้องอดหวั่นไหวสะท้อนจิตจริตจริงครับถ้าจะแต่งก็ให้พอแต่เหมาะสม ให้กลืนกลมธรรมชาติชรารู้พี่น้องแต่งอย่างไรให้มันงามแต่พอดูแต่งไปสู่ผีแม่ไม้อย่างไรกันครับพี่น้องครับ ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการอยู่การจ่ายเรื่องการกินมันก็เรื่องการอยู่ที่นี่มาเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วย โรคาพยาธิคนเราเกิดมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยมันก็เกิดความเจ็บความป่วยมาแล้วเห็นไหมล่ะครับกินยา มาตั้งแต่น้อยรับวัคซีนมาแต่น้อยแต่เด็กมาจนป่านนี้ไม่เห็นมันหายจริงสักทีอย่างเป็นไข้นี่พี่น้องครับ ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่โตมากินยาตั้งเท่าไรเดี๋ยวมันก็เป็นไข้นะเดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็ไข้เดี๋ยวก็หายเป็นอยู่อย่างนี้แหละครับเป็นหายหายเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็หาย ไม่มีจบสักทีบางคนอาการป่วยอยู่แค่นี้ไปโอดไปครวญโอ้ยโอ้ยโอ้ยกับมันมากอาการป่วยเลยนักขึ้นทันทีทุกทั้งกายทุกทั้งใจกายก็ทุกใจก็ทุกเด็กครับพี่น้องครับ สังเกตดูเถอะครับพี่น้องเวลามันป่วยถ้าเรานอนซมอยู่กับความป่วยมันก็ป่วยยืดป่วยยาว จากที่มันเป็นเบาก็จะเป็นนักแต่ถ้าเรามีกำลังใจนะครับพี่น้องสักนิดไม่ไปคิดมากกับความป่วย ไม่ไปวิตกกังวลมากกับความป่วยอย่างนี้กินยาเข้าไปมันก็หายเร็ว ภายในร่างกายของเรามันประกอบด้วยธาตุสี่ คือธาตุดิน มีผมมีขนมีเล็บมีหนังมีฟันมีชิ้นเนื้อไขมันกระดูกแล้วก็ส่วนอื่นๆที่มันเป็นชิ้นๆนั่นแหละ ธาตุน้ำมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำดีน้ำย่อยน้ำลายน้ำมูดน้ำคูดน้ำตาน้ำเหงื่อน้ำไคลไว้พวกที่เป็นน้ำน้ำนั่นแหละครับพี่น้องครับธาตุลม คือลมที่เราหายใจเข้าไปนี่แหละธาตุไฟคือความอบอุ่นในร่างกายของเราเด้อครับพี่น้อง อาการเจ็บป่วยที่มันมีอยู่ในพี่น้องเป็นอยู่นั่นมันหมายถึงว่าธาตุใดธาตุหนึ่งในร่างกาย มันเกิดการพร่องขึ้นมา พอธาตุใดพร่องก็เกิดความเจ็บป่วยได้ครับพี่น้องอันมีอาการที่มีผลสะท้อนมาจากธาตุนั้นๆอาทิว่าธาตุดินพร่องเนี่ยมันก็จะมีอาการเจ็บปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกเกิด ชิ้นเนื้อก้อนเนื้อแข็งเป็นเม็ดเป็นไตขึ้นมา ถ้าธาตุน้ำพร่องนี่ก็จะมีอาการน้ำเลือดน้ำเหลืองเสียเม็ดตุ่มเกิดตุ่มเม็ดผื่นคัน